ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านปางริมกรหมู่ 10 ตำบลแม่กรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย องค์การบริหารส่วนตำบลแม่กรเปิดโครงการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และโครงการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันไฟป่าจัดทำแนวกันไฟ โดยมีพันเอกภัคพงษ์เงสันเทียหัวหน้ากลุ่มงานนโยบายแผนและการข่าว พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กอรมนจังหวัดเชียงรายเข้าร่วม เพื่อฝึกอบรมให้ความรู้แก่อาสาสมัคร และชุดปฏิบัติการรณรงค์มทบ 37 พร้อมชุดปฏิบัติการร่วมนักศึกษาวิชาทหารมทบ 37 ซึ่งจะลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์และรณรงค์ลดการเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และให้คำแนะนำในการป้องกันฝุ่นละออง PM 2.5 ให้กับประชาชน
ที่เห็นนี้เป็นน้องๆนักศึกษาวิชาทหารทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งเขาบอกว่าการจัดอย่างนี้เนี่ยเป็นการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าและ PM 2.5 ของจังหวัดเชียงรายนะครับในช่วงก่อนการประกาศห้ามเผาอีกทั้งเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจให้ทราบถึงผลกระทบที่เกิดจากการเผาในพื้นที่การเกษตรเน้นการสื่อสารเชิงรุกครับทำให้ประชาชนทราบข้อมูลที่ทันเหตุการณ์ถูกต้องชัดเจนอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ค่ะคือตอนนี้ไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่แล้วตอนนี้เราก็เปิดรับสมัครเป็นอาสาสมัครที่จะมาช่วยเราประชาสัมพันธ์อีกทางหนึ่งด้วย
ใช่แล้วครับ ใช่นะเพราะว่า